ชมสวนดอกไม้สวยๆนะต้นไม้บรรยากาศดีๆ อากาศดีมากช่วงบ่ายนี้ลมเย็นสบายเลยครับ พาชมในสวน บรรยากาศดีๆเสียงน้ำเสียงนก เสียงธรรมชาติ พาชมต้นไม้สวยๆบรรยากาศยามบ่ายนี่นะพักผ่อนรีแลกซ์สบายสบาย พามาดูต้นไม้ ภายในสวน ที่เมื่อวานตัดแต่งไว้นะเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ หนอนมันกินใบนะตัดเรียบเลยครับ ตัดหมดเลย มันก็ เราไม่ได้ฉีดยามันนะหนอนมันกินใบหมดเลย เดี๋ยวมาดูใบที่มันสมบูรณ์มันจะเป็นแนวนี้นะ อันนี้มันก็กินอยู่นะแต่เราก็ เลาะ นี่ต้นเขาจะประมาณเนี้ย ตัดร้อยมันขึ้นใหม่อ่ะมันก็จะแทงใบใหม่ขึ้นมา ดูบรรยากาศภายในสวน รีแลกซ์สบายสบายอากาศอบอุ่น นี่ดูเด้ลมใบพัดใบไม้วันนี้ลมดีอ่ะ ใบไม้กระดิกเลยครับดูเด้ แบบอยู่ในท่ามกลางต้นไม้นี่ธรรมชาติ เย็นชิวๆหาชีวิตมาพักผ่อน ร่างกายบ้างครับ ยามว่างๆ หาร่างกายออกมา รับอากาศดีๆบริสุทธิ์ อยู่ท่ามกลางต้นไม้ธรรมชาตินั่งจิบกาแฟทานข้าว ปล่อยอารมณ์ไปสักวันหนึ่งนะ แต่ละแนวละแนว แนวสวน ก็อบอุ่นนี่นะภายในสวนจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆพักผ่อนดูต้นไม้ยามที่แบบว่า ใบไม้กระดิกเลยนะก็คือได้รับรู้เลยถึงว่ามีลมนะเห็นไหมครับ แบบนั่งมีลมโต๊ะเก้าอี้จิบกาแฟสบายสบายพาร่างกาย มาสูดอากาศโอโซนดีๆมากนะครับเดี๋ยวผมถ่ายชมเรื่อยๆบรรยากาศคลิปดีๆแบ่งปันกันแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรฝากนะครับของดีของเราก็คือเอาภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูกัน ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายทำคลิปได้วนเวียนอยู่แถวนี้ก็คือธรรมชาติครับ ที่เราเอามาฝากทุกท่านนะ โอเคสวัสดีครับ